ด้วยดวงใจยินดี ขอเชิญร่วมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์ เชิญถวายพระพร ยกยกรวันทา อยู่เบื้องหน้าพระองค์ ด้วยดวงใจยินดี ขอเชิญร่วมอัญชุลี ชนทั่วแดนแผ่นดิน ถวายพรแด่พระองค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
แม้ว่าช่วงเวลานี้ วัดอาจจะปิด แต่หัวใจของเรานั้นไม่ได้ปิดห่างไกลจากพระองค์ให้เราใช้โอกาสนี้มีพระองค์เป็นผู้นำชีวิตของเราและเราเป็นผู้ตาม เสียงพระองค์เพื่อได้เป็นประกาศแห่งความรักความเมตตา โอกาสนี้ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมกับศาสนานี้อย่างสมควร พระองค์ทรงนำสันติมาสู่โลกข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงเป็นลูกแกะปัสกาของข้าพเจ้าทั้งหลายข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ประทานชีวิตใหม่แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าองค์ความสว่างเจิดจ้าของชาวสวรรค์ พระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมโภชพระธรรมรำลึกปัสกาในโลกนี้แล้วขอกราบวอนพระองค์โปรดให้มีความยินดีตลอดนิรันดร ที่ได้รับพระราชทานอย่างสมบูรณ์ด้วยเถิด ทางนี้ขอพึ่งพระพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราชเป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวกเวลานั้นบรรดาอัครสาวกและพี่น้องที่อยู่ในแคว้นยูเดียรู้ว่าคนต่างศาสนาได้ยอมรับพระวาจาของพระเจ้าด้วย เมื่อเปโตรขึ้นไปถึงกรุงเยรูซาเล็มบรรดาผู้มีความเชื่อที่เข้าสุนัต ตำหนิเขาถามว่าทำไมท่านเข้าไปในบ้านของผู้ที่ไม่ได้เข้าสุนัต และกินอาหารร่วมกับเขาเล่า เปโตรจึงเริ่มเล่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นให้เขาฟังตามลำดับว่า วันหนึ่งขณะที่ข้าพเจ้ากำลังอธิษฐานภาวนาอยู่ที่เมืองยัฟฟา ข้าพเจ้าเข้าสู่ภวังค์และเห็นนิมิตสิ่งหนึ่งคล้ายผ้าผืนใหญ่ ผูกมัดไว้ทั้งสี่มุม กำลังถูกหย่อนลงมาจากท้องฟ้ามาที่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจ้องดูสิ่งนั้นอย่างตั้งใจ ก็เห็นนกในท้องฟ้าและสัตว์สี่เท้าของแผ่นดินคือสัตว์สี่เท้าสัตว์ป่าและสัตว์เลื้อยคลาน ข้าพเจ้าได้ยินเสียงหนึ่งกล่าวแก่ข้าพเจ้าว่าเปโตรเอ๋ยจงลุกขึ้นฆ่าสัตว์เหล่านี้กินสิ ข้าพเจ้าทูลตอบว่าทำไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะสิ่งมีมลทินและไม่สะอาดไม่เคยเข้าปากข้าพเจ้าเลย เสียงจึงตอบจากท้องฟ้าเป็นครั้งที่สองว่า สิ่งที่พระเจ้าทรงชำระให้สะอาดแล้วท่านอย่าเรียกว่ามีมลทินเลย เสียงจากท้องฟ้านี้เกิดขึ้นถึงสามครั้ง แล้วทุกสิ่งก็ถูกดึงขึ้นไปบนท้องฟ้า ทันใดนั้นมีชายสามคนมาหยุดอยู่ยืนอยู่หน้าบ้านที่ข้าพเจ้าพัก เขาถูกส่งจากเมืองซีซาริยามาพบข้าพเจ้า พระจิตเจ้าทรงบอกข้าพเจ้าให้ไปพบเขาโดยไม่ต้องลังเล พี่น้องหกคนเหล่านี้ไปพร้อมกับข้าพเจ้าด้วย เราเข้าไปในบ้านของเปของโคเนโคเนริอัส เขาเล่าให้เราฟังว่า เขาเห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งปรากฏมาในบ้านของเขาพูดว่า จงส่งคนไปที่เมืองยัฟฟา ไปเชิญซิโมนที่รู้จักกันในนามว่าเปโตรมาที่นี่ เขาจะกล่าวถ้อยคำที่จะนำความรอดพ้นมาให้ท่าน และทุกคนในครอบครัวของท่าน ขณะที่ข้าพเจ้าเริ่มพูดพระจิตเจ้าก็เสด็จลงมาเหนือข้าพเจ้าเขาเหล่านั้น เหมือนกับที่ได้เสด็จลงมาเหนือเราในตอนแรก ข้าพเจ้าจึงระลึกถึงพระวาจาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสไว้ว่า ยอห์นทำพิธีล้างด้วยน้ำแต่ท่านทั้งหลายจะได้รับการล้างเดชะพระจิตเจ้า ในเมื่อพระเจ้าประทานพระพรแก่เขาเช่นเดียวกับที่ประทานแก่เรา ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าเป็นใครเล่าที่จะขัดขวางพระเจ้าได้ เมื่อได้ยินดังนี้ทุกคนก็เลิกคัดค้าน แต่สรรเสริญพระเจ้าว่าถ้าเป็นเช่นนี้พระเจ้าก็ประทานให้คนต่างศาสนา กลับใจมารับชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
จิตใจ ข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรงชีวิต เมื่อใด เราจะได้ประสบ พระพักตร์พระองค์
กวางย่อมกระหายหาธารน้ำฉันใด ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าก็ย่อมกระหายหาพระองค์ฉันนั้นข้าพเจ้ากระหายพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงชีวิตเมื่อใดเล่าข้าพเจ้าจะได้ไปชมพระพักตร์ของพระเจ้า เชิญรับ
จิตใจ ข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรง ชีวิต เมื่อใด เราจะได้ประสบ พระพักตร์พระองค์
ข้าพเจ้ากินน้ำตาต่างอาหารทั้งวันคืน ตลอดวันใครๆก็ถามข้าพเจ้าว่าพระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน เชิญรับ
จิตใจ ข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรง ชีวิต เมื่อใด เราจะได้ประสบ พระพักตร์พระองค์
เรื่องหนึ่งข้าพเจ้ายังจำได้เมื่อระบายความในใจ คือข้าพเจ้าเคยเดินไปกับประชาชน นำหน้าเขาไปถึงบ้านของพระเจ้า ประชาชนกำลังเฉลิมฉลองโห่ร้องยินดีและสรรเสริญพระเจ้า เชิญรับ
จิตใจ ข้าพเจ้า กระหายหาพระเจ้าผู้ทรงชีวิต เมื่อใด เราจะได้ประสบ พระพักตร์พระองค์
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เรารู้จักแกะของเราและแกะของเราก็รู้จักเรา
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่ไม่เข้าคอกแกะทางประตูแต่ปีนเข้าทางอื่นก็เป็นขโมยและโจร ผู้ที่เข้าทางประตูก็เป็นผู้เลี้ยงแกะ คนเฝ้าประตูย่อมเปิดประตูให้เขาเข้าไป บรรดาแกะก็ฟังเสียงเขา เขาเรียกชื่อแกะของตนทีละตัว และพาออกไปข้างนอก เมื่อเขาพาแกะออกไปหมดแล้ว เขาจะเดินนำหน้า และแกะก็ตามไป เพราะจำเสียงของเขาได้ แกะจะไม่ตามคนแปลกหน้าเลย แต่จะหนีจากเขา เพราะไม่รู้จักเสียงของคนแปลกหน้า พระเยซูเจ้าตรัสอุปมาเรื่องนี้ให้คนเหล่านั้นฟัง แต่เขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสนั้นหมายถึงสิ่งใด พระเยซูเจ้ายังตรัสกับเขาอีกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เราเป็นประตูคอกแกะ ทุกคนที่มาก่อนหน้าเราเป็นขโมยและโจร แต่แกะไม่ได้ฟังเสียงของเขาเหล่านั้น เราเป็นประตู ผู้ที่เข้ามาทางเราก็จะรอดพ้น เขาจะเข้าจะออกและจะพบทุ่งหญ้า ขโมยย่อมมาเพื่อขโมย ฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อให้แกะมีชีวิต และมีชีวิตอย่างสมบูรณ์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคุณขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เราแต่ละคนมีบทบาทอยู่สองหลักสำคัญสำคัญก็คือ บางครั้งเวลาเราเป็นผู้นำ บางครั้งบางเวลาเราเป็นผู้ตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือผู้ตาม สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือคือการฟังกันและกัน การรู้จักซึ่งกันและกัน ลองถามตัวเราดูซิว่ายามมีวิกฤต เราพยายามหาผู้นำ ผู้นำที่คอยบอกเสียงให้กับเราว่าควรทำอะไร ถ้าเราว่าถ้าเราดูในบทอ่านที่หนึ่ง มีเรื่องของการเห็นภาพนิมิต พ่ออยากชวนพวกเราเช่นเดียวกัน เราก็เห็นนิมิตได้ด้วยการภาวนา ถามว่าเราภาวนาอย่างไร หลายๆครั้งเราภาวนาตามสิ่งที่หัวใจเราอยากปรารถนา และร้องขอพระองค์ ขออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น จนบางทีขอจนละเลยการฟังเสียงของพระองค์ไปบ้าง ที่ร้องก้องดังอยู่ในหัวใจของเรา รู้ทั้งรู้ว่าก้องดัง แต่หลายๆครั้งเราไม่ฟัง อีกบทบาทหนึ่งของการเป็นผู้ตาม เราเช่นเดียวกัน หลายๆครั้งเราก็จะพยายามทำตามอำเภอใจของเราเอง หาข้อคิดข้ออ้าง เหมือนกับพยายามเหมือนกับขโมยพยายามเข้าปีนตาม กำแพง เพื่อหาข้ออ้างอย่างชอบธรรม หลายๆครั้งเราเป็นอย่างนั้นหรือไม่ หรือถ้าใช่จงใช้โอกาสนี้ ฟังเสียงของพระเยซูเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เป็นผู้นำชีวิตจิตวิญญาณของเรา ฟังเสียงของพระองค์ได้จากที่ไหนได้บ้าง จากการสวดภาวนา จากพระคัมภีร์ จากอำนาจการสั่งสอนของพระศาสนาจักร จากกฎเกณฑ์ธรรมชาติ แล้วก็จากประสบการณ์มนุษย์ที่ผ่านการกลั่นกรองมาตลอดระยะเวลายาวนาน พี่น้องที่รัก เราไม่รู้ว่าบทสรุปบทสรุปอย่างชัดเจนทำหนึ่ง สอง สามอย่างไร แต่แต่จงหมั่นภาวนา เพื่อเราจะได้เห็นว่าพระเจ้าทรงมีแผนการให้กับเราอย่างไร เพื่อเราสามารถ เปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตของเรานั้นได้อย่างถูกต้องเหมาะสมตามกาลและเวลา ก็ขอพระวจนะในวันนี้เป็นแรงกระตุ้นใจให้เราอีกครั้งหนึ่ง มีกำลังใจในการก้าวข้ามวิกฤตต่างๆ เพื่อเป็นประจักษ์พยานแห่งความรัก เป็นนายชุมพาบาลที่ดีทั้งในครอบครัวของเรา หรือเป็นผู้ติดตามที่ดี เป็นแสงสว่างให้คนรอบข้าง ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำแรงของมนุษย์ และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
และพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วย โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดรับบรรณาการที่พระศาสนจักรยินดีถวายแด่พระองค์พระองค์ประทานเหตุผลให้พระศาสนจักรมีความปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งใหญ่ โปรดให้พระศาสนจักรได้รับความสุขใจเป็นผลตอบนิรันดรด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิตรมงคลบันดาลให้ข้าพเจ้าได้รอดพ้นที่แซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์ตลอดกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระคริสตเจ้าองค์ปาสกาของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงถวายองค์เป็นยัญญบูชา พระองค์ท่านทรงชนะบาปและความตายทุกสิ่งที่เสื่อมเสียไปจึงได้รับการฟื้นฟูขึ้นใหม่ และมนุษย์ได้รับชีวิตสมบูรณ์ในพระองค์ท่าน ดังนั้นพระศาสนาจักรทั่วโลกร่วมกันชื่นชมโสมนัสฉลองปาสกาทั่วหน้ากัน อีกทั้งทวยเทพเทวาก็พร้อมกันถวายพระเกียรติสดุดีเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและผลิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้ว พระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอาบันดาลชีวิต กับธุรกิจบรรดาความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำคนเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญราศีนิโคลัสบุญราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติองค์โดยอาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพระสิงโลกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานแสงสุดทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุข และรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน ผู้จะทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่น มีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือผู้ลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้า ข้าพเจ้ามิสมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
พี่น้องครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงมีการระบาดอย่างหนักๆนะครับ ก็มีประกาศสำคัญจากทางวัดประชาสัมพันธ์กับพวกเรา วัดของเราก็จะเป็นเป็นมิสซาแบบปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพื่อทำตามกฎเกณฑ์ของ สาธารณสุขของกรุงเทพที่เพิ่งประกาศออกมาแล้วก็ใช้กำหนดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นก็จะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็จะมีมิสซาตอนเช้าเวลาหกโมง จันทร์ถึงศุกร์นะครับหกโมงเช้าสำหรับวันเสาร์ก็มีหกโมงเช้าเช่นเดียวกันส่วนรอบเย็นห้าโมงเย็นนั้นจะเป็นมิสซาแทนวันอาทิตย์นะครับ และสำหรับวันอาทิตย์ก็จะมีมิสซาสองรอบก็คือแปดโมงครึ่งเป็นมิสซาภาษาไทย สิบโมงเป็นมิสซาภาษาอังกฤษนะครับ พี่น้องที่ ชมอยู่ที่บ้านก็อย่าตกใจไปแม้เราจะร่วมมิสซาผ่านทางออนไลน์แต่ช่วงนี้เป็นการ ยกเว้นภารกิจให้กับพี่น้องที่มาวัด แต่ขอให้เราร่วมมิสซาออนไลน์ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราเช่นเดียวกันไม่ถือว่าเป็นบาปแต่หลังจากเมื่อเหตุการณ์ปกติแล้วพี่น้องก็สามารถกลับมา แก้บาป ฟังพระวจารับศีลได้อย่างปกติก็ให้เราใช้โอกาสนี้หมั่นภาวนาขอพระพรจากพระเจ้าเพื่อเราได้มีแรงกายแรงใจในการก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้า โปรดรับบรรณาการที่พระสัจจะยินดีถวายแด่พระองค์ พระองค์ประทานเหตุผลให้พระสัจจะมีความปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งใหญ่เช่นนี้ โปรดทรงให้พระสัจจะได้รับความสุขใจเป็นผลตลอดนิรันดร พระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีมิสซาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ให้เราติดตามพระเยซูทุกวัน เพราะพระองค์ทรงนำชีวิตของข้า ให้เรามารับใช้พระองค์ด้วยกัน เพราะพระองค์ทรงยอมตายที่กางเขนเพื่อเรา ให้เรามารับใช้พระองค์ ให้เราทำตามพระประสงค์ พระเยซูทรงเป็นผู้นำทรงสถิตอยู่ด้วยทุกวัน ให้เราไปประกาศพระนามพระองค์